ค่ะ เพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่เนื้อดีมากเลยอะ <laughs> ไม่ค่อยร้องที่ไหนด้วยอายอาย แต่ฟังเนื้อให้ดีๆนะคะ เนื้อดีมากเลย แล้วก็อยากจะฝากเพลงนี้ให้กับน้องๆด้วย ค่ะ พร้อมฟังยังพร้อมฟังยัง เดี๋ยวให้นั่งกันก่อน โอเค โอเคค่ะ เป็นคนหนึ่งที่รักเธอ อยากห่วงใยอยากคิดถึงเธอ แต่ไม่คิดครอบครอง อยากให้เธอเป็นเธอ อย่างเดิมที่เห็นที่เป็น จะไม่รบกวนอะไร อ่ะขอมือหน่อย จะไม่วุ่นวายกับเธอ อยากจะขอเธอ อยากจะรักเธออย่างเปิดใจ แค่อยากให้เธอรักน้อยๆค่อยๆรักฉัน ค่อยๆคิดถึง น้อยค่อยๆรักฉัน เรื่อยไป เข้าใจ ว่ารักกันจนล้น บอกฉันที อย่าให้รักของฉันอ่ะช่วยร้องได้ไหมทำร้ายเธอ หากหนักใจ อย่างไรก็บอก ไม่ต้องการมากมาย แค่สม่ำเสมอ ที่เธอเต็มใจให้กัน ไม่รบกวนอะไร อ่ะช่วยพี่แกร้องหน่อยแล้ว จะไม่วุ่นวายกับเธอ อยากจะพบเธอ อยากจะรักเธออย่างเปิดใจ แค่อยากให้เธอรักน้อยๆค่อยๆรักฉัน ค่อยๆคิดถึง ทุกวัน ไม่มากไม่หมาย เอาใจ พอที่เธอทำได้ อยากให้เธอ ฉัน ถ้ารู้ตัววันไหน ว่ารักกันจนล้นใจ บอกฉันที ถ้ารู้ตัววันไหน ว่ารักกันจนล้นใจ บอกฉันที พี่แกนเขารักเรามากเลยอ่ะเขาร้องไห้ด้วยอ่ะ ใครมีกระดาษไหมคะ ขอกระดาษสักผืนหนึ่ง มีกระดาษทิชชู่ไหมคะอ่ะขอน้องไปค่ะ
ดีใจแทนน้องบี
โอเคค่ะ อันนั้นก็ได้ค่ะ โยนไปเลยค่ะโยนเลยโยนเลยโยนเลย อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้ซับอะไรมาเปล่า สะอาดโอเคค่ะหนูมั่นใจค่ะว่าต้องสะอาดค่ะ โอเคค่ะโอ้อลิสอลิสผู้น่าสงสาร
อลิสดีใจแทนระดามาก แฟนคลับระดามากันเยอะขนาดนี้
ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณพี่แกนมากๆเลยนะคะวันนี้นี่แหละค่ะนี่ค่ะ special guest ของพี่นะคะชอบไหมคะ ขอฝากพี่ออแกนด้วยนะคะก็จะทิ้งไว้ละ
ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งพี่แกนละให้